สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เช้านี้นะคะเอ่อ พามาชม นาปรังนะคะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยอายุ ห้าสิบห้า วัน ซึ่งความคืบหน้าของ ต้นข้าวอะ รู้สึกตัว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เขา เขา เขาโต โตช้านะคะ ต้น ต้นเล็กนะคะ คือไม่แน่ใจว่าหนึ่งจากสาเหตุของความหนาวเย็นของอากาศหรือเปล่า หรือปุ๋ยไม่เพียงพอหรืออะไร เพราะว่าการที่ทำนานี้ก็ไม่ได้มีวิธีการอะไรพิเศษเลยอะค่ะ ก็ทำแบบบ้านๆนะคะ ก็เลยทำให้ว่าจริงๆแล้วทำไม เอ่อ นา หรือต้นข้าวเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยโตช่วงทำนาปรัง เป็นกขสิบห้านะคะ แต่ดูแล้วไม่เหมือนตอนทำนาปีอะค่ะ ดินก็ไม่ค่อยเสมอ ตรงที่ดินสูงก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ แต่ก็ มันเหมือนเป็นการเรียนรู้เนาะ ก็ เพียงแค่นำความคืบหน้ามาให้ชมนะคะ ก็เลยว่า อืม ก็ถ้าพี่ๆ หรือว่าท่านผู้ชมพอมีวิธีการอย่างไรก็แนะนำด้วยนะคะ
อันนี้เรามาชมอีก นาหนึ่ง อันนี้เป็นห้าไร่ค่ะ ส่วนทางนี้เป็นเจ็ดไร่นะคะ เจ็ดไร่ก็ ถ้าสังเกตไปแล้วก็ดินไม่เสมอนะคะ ก็จะมีสูงต่ำสูงต่ำ แล้วก็ใบ จะมีเหลืองๆอ่ะนะคะ คืออาจจะใส่ปุ๋ยไม่เสมอหรือเปล่า หรือ หรือเป็นโรคใบไหม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยว คืออายุห้าสิบกว่าวันแล้วอ่ะ ต้น ต้น คือมันเป็นกับช่วงความหนาวหรือเปล่าเนาะ ต้นมันยังเตี้ยอยู่เลย ทางฝั่งนี้เป็นของข้างๆค่ะ นาข้างๆเขา เขาหว่านก่อนประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่อันนี้น่าจะประมาณห้าสิบห้าวันหรือเปล่า อันนี้คือ จริงๆแล้ว เออตรงนี้เขาแตกกอดีจังเลยนะคะ เขาแตกกอดี แต่ว่าต้นเขาไม่สูง ก็จะมีจุดตรงที่สวยหรือไม่สวยจะเกี่ยวกับปุ๋ยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ อ่า ที่ไม่เสมอ สังเกตตรงนั้นก็ไม่ค่อยแตกกอ นะคะ แต่ตรงนี้สวยจริงเลย แตกกอดี ถ้าเวลามาเห็นข้าวแบบนี้ก็บางจุดที่ไม่สวยก็ต้อง คือไม่สบายใจเนาะว่าจะทำยังไง จะทำยังไงดี ก็เรียนรู้ไป นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือวิดีโอคลิปนะคะ ที่นาปรังของพี่ชายนะคะ ก็ มาลองดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่ง ช่วงหน้าหนาวทำนาปรังต้นจะไม่ค่อยสูง ถ้าเป็นนาปีน่ะ ป่านนี้เขาสูงเยอะแล้วค่ะ อายุ ห้าสิบห้า วันนี่สูงแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ